สวัสดีพี่น้อง SL life style Denmark นำเสนอมื้อนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นวันที่เรารอคอยพี่น้องเอ้ยอันสนามบ้านนี่แหละเนาะไอ้นี่ตึกเนาะเดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่งกะ มาเปิดผ้าม่านกลางเปิดกล้อง สวัสดีพี่น้องก่อน อันพี่น้องเอ้ยอันเห็นจมูก SL บ่อันดังๆนี่นะเห็นบ่อันแมงมันกัดแหมมันมีพิษเนาะ โอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องค่ะ ยาก็บ่มีทา เอายากันยุงอะเนาะทา <laughs> แดดดีอากาศดีพี่น้องค่ะ ถือกระตาหอยศอกลงมาอันสิไปย่างอันเก็บดอกแคเนาะ ผักดอกแคของเฮา ต้องฟ้าวไปเก็บก่อนมันสิบานทิ้งเบิดพี่น้อง แต่ว่ามาแวะหม่องเฮา เคยเก็บ เห็ด เขาเอิ้นเห็ดแชมปิญองเนาะเห็ดแชมปิญอง มันสิออกหน้านี้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นไปเก็บเห็ดอีกอย่างหนึ่งก็ได้มาเนาะอันไปกับหมู่ให้หมู่ไปเนาะมื้อนี้ ว้ายสิเอาให้พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หากินใกล้บ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปาดก่อน นี่ค่ะ งามๆเลยเนาะ โอ้มีดเศร้าคมแล้วเนาะ คมอยู่ เห็นบ่คะ หญ้ายาวๆนี่เพิ่นเขาบ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะพี่น้อง เห็นบ่คะเห็นหงบ่ นี่ค่ะ ดอกน้อยเนาะ เอาก็เก็บใส่ถุงไปก่อนเนาะไปเจียวดอกนี่โอ้พี่ดอกพอเห็นนำเนาะ ขยับขยับเห็นไหมพี่น้อง ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ขาเน่า ขาขาว เต็มจอ นี่ค่ะ เห็ดแชมปญองเนาะ เต็มถุงแท้ถุงหนึ่งเนาะ ใส่ถุงนี่เนาะพี่น้อง โอ้ คิดว่าขาเน่าอันนี้บ่เน่าพี่น้อง เห็นบ่คะ ไว้ เนาะ เอาไปเฮ็ดหยังพี่น้องย่างเนาะ ตัด อันนี้ก็บ่ทันเน่าเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ได้เห็ด ได้เห็ดแล้วโอ้ย อันนี้ก็บ่เน่าตัดออกทางหลาย ขายาวเลยพี่น้อง เพราะมันยาวนำ ยืดนำหญ้าเนาะ หญ้าหมากมัน โอ้ เต็มถุง เห็นบ่คะ สวย สวย สวยเลยเนาะ สงสัยเขาบ่ตัดหญ้า เพราะว่าเขาเอาไว้ให้ SL เก็บเห็ดเนาะ มีคนแอบเบิ่งมาเนาะเทิงตึก โอ้ ว่า ปาดขามันออกเนาะ ขามันเน่า ได้ครับ เห็นบ่คะ บ่ได้เห็นนำ เต็มจอ อาญะ <laughs> เต็มจอบ่พี่น้อง นี่แหละแชมปิญองเนาะ มันสิห่มมันนี่อยู่ คันบานแล้วเนาะ ข้างใน คันมันแก่มันสิเป็นสีดำ สีน้ำตาลเนาะ อันนี้ยังขาว ยังออกชมพูอยู่เนาะ เต็มถุงพี่น้อง มา เต็มแล้ว หดบ่ได้ เฮ็ดได โอ้ หญ้ามันหก มันตั้งกล้องยากเนาะ นี่สามจุ่มอยู่นี่พี่น้อง สามจุ่ม โอ้ มันอ่อนๆ เลยเนาะ ตัดเอา เห็นบ่คะ สุดยอด เก็บอย่างเดียว ตัด โอ้ ขาอ่อนๆ นอนเลยสิ หากินใกล้บ้านพี่น้อง เต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องพี่ หมุน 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 กล้อง โอ้ มันเหยียบ โอ้ เหยียบอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่อีก สองจุ่มเลย น้องเห็นนำบ่ ตัดออกเนาะ ตัด หวาย แชมปิญองเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินบ่ฮู้ ยังมีอีกหม่องหนึ่งบ่ทันได้ไปส่องเบิ่ง หลังบ้านก็บ่ทันไปเนาะ เต็มถุงแล้ว สิบ่หิวหนัก สิว่าสิไปเอาอันนั้นก่อน เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ ว้าว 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 สุดยอดเลยเนาะ พี่น้อง ย่างมาหม่องนี่ หม่องมันเคยเกิดบ่เห็นเลย คือบ่เห็นออกล่ะฮะ พี่น้องได้ยินไอ้แดวบ่ เสียงหวอก็เสียงหวอตลอดเลยนี่แหม แถวนี้แหม คล้ายๆ มีคนมาขุด คือฮอยอีหยังมาขุด จืดๆ อยู่เนาะ แต่ว่า อันได้หม่องเดียว ได้หม่องนี่ล่ะเนี่ย เดี๋ยวย่างกลับขึ้นมาหม่องเก่า อันดอกอันอยู่ใต้หญ้าเหยียบแม่พี่น้อง เอ๊ะ เดี๋ยวเหยียบ เหยียบเนี่ย เนี่ยเสียพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เอสแอลเหยียบ แบนแต่แต่เลยเนาะ หม่องนี่หม่องเก็บนี่ นี่ นี่เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เพราะว่าตั้งกล้อง อันนี้เน่าเนาะ นี่ เห็นบ่ เออ ไปค่ะพี่น้อง ไปพอกินแล้วล่ะ เหลือเฟือ ไปต่อ ไปเก็บผัก ดอกแค ฝนมืดมาพี่น้อง ย่างมาฮอดต้นดอกแคดอก สิกลับ ย่างอ้อมไปทางหลังบ้าน ไปเบิ่งอัน หมายลับ เห็ดแชมปิญอง หามันออกเนาะ เดี๋ยวมันสิเน่าก่อน เพราะว่านี่ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ <laughs> ต้องเอาขึ้นไปเก็บไว้ก่อน ด้านหลังนี่มันก็บ่มีต้นแคเนาะ ลมแฮงๆ ฝนมันสิมาพี่น้อง ฝนสิฮ่ำ ได้ยินได้แล้วบ่พี่น้อง ฝนสิมาแล้ว อันบ่ได้ไปซ้ำ แต่งตัวใส่เสื้อผ้า ลงจากตึกมา ย่างไปสนามหญ้าทางด้านหน้า อันเห็นเห็ด ได้เห็ดมาเนาะ แต่ว่าอันย่านฝนฮ่ำ เอสแอลก็เลยย่างอ้อมมาทางข้างหลังนี่ อัน แต่ว่าหม่องนี้ก็หญ้ารกๆ อันว่าสิอยากได้อันผักอันนั้นไหม อันผักหญ้าหูแมวเนาะ อันนั้นก็สรรพคุณ ไปเชียร์พี่น้องเบิ่งทางด้านหลังเนาะ กลับข้างซะหน่อยเนาะพี่น้องขา นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่หญ้าหูแมว เป็นขนเนาะ แต่ว่าสรรพคุณหลากหลายเด้อพี่น้อง เอสแอลก็จำบ่ได้ดอกสรรพคุณของมันเนาะ แต่ว่ามันกินแซ่บเด้ล่ะ มันบ่ขมเนาะ เฮาสิไปลวกสิไปผัดอิหยังก็ได้นี่ ย่างมาทางหอบแยบๆเลยพี่น้อง เฮ้ย อันย่านฝนฮ่ำแม่มืดแหล่มาแล้ว เอ้ย เอสแอลก็ย่างอ้อมมาข้างด้านหลังเนาะ ก็ยังดีอันลงมาอัน ย่านถ้าอันดอกแคมันแก่จริงเบิด มันแก่เร็วนะพี่น้อง อันเมื่อวานขับรถผ่านก็อันเห็นมันเริ่มบานหลายแล้วแม่ อันมื้ออื่น มื้ออื่นสิมีสิทธิ์บ่น้อ นี่แหม ด้านหลัง หลังตึกเนาะ เพราะว่าหม่องนี้อัน มันก็เคยออกเนาะ แชมปิญองเนาะ เห็ดแชมปิญอง เอสแอลก็มักมาเก็บ มาเก็บเอา หากินอันรอบตึกเจ้าของอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตามจริงแถวนี่มันก็มีออกนะ นี่แม่แถวนี่ไหม เขาเอาหยังมาฆ่ามันบ่ฮึ มันคือบ่ออก มันคือมีแต่หญ้าเนาะ อะละ อันนี้เขาเฮ็ดไว้สี่เหลี่ยมทราย เขาเอาเฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยเล่นเนาะพี่น้อง เด็กน้อย ด้านหน้าก็มีหม่องหนึ่ง ด้านหน้าสิดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสนามหญ้ากว้าง แล้วก็มีชิงช้านู่นนั่นนี่ให้เด็กน้อยเล่นเนาะ แต่ว่าด้านหลังมีแต่หม่องอันนี้ทราย คือเขาเฮ็ดไว้ให้แมวมันมาขี้มาเยี่ยวบ่พี่น้อง เอ๊ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นแล้วเนาะ ย้านฝน พี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ ย่างน้อยเดียวก็หอบแล้วแหม เต็มไหนเดี๋ยวบ่พี่น้อง ล้างเห็ดเด้อค่ะ เห็นบ่ แชมปิญองเนาะ แซ่บ แซ่บกว่าเห็ดตลาดเนาะ เห็ดแชมปิญองเนาะ คล้ายๆ เห็ดฟางบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นนำหญ้าเนาะ ต้มจืดเนาะพี่น้อง เอาเนย เนย เนยเหยาะกระทะ รูดเลย หมุนหมุนหมุน เอาดู คันมื้ออื่นน่ะบานเบิดพี่น้องเลยเนี่ย มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนเนาะ ต้องฝนตกหว่างสองสามมื้อ เห็ดหมู่นี้มันสิออกก่อนเนาะ นั่นไปเห็ดอีกชนิดหนึ่ง ไปเก็บ เก็บก็ให้หมู่ไว้ละ เฮ็ดให้หมู่เอาไป เขาสิเอาไปซุปเนาะ ซุปเห็ด อันนี้ก็ซุปได้คือกัน เห็ดแชมปิญองนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้สิผัดดอกเอาไว้ โอ้ย บ่ได้ไปเก็บดอกแค มืดอื้อคือคือมา ฝนอากาศที่นี่แปรปรวนขนาดเลย คือจั่งฝนสิฮ่ำ ขึ้นมาแล้วก็มีแดด แล้วก็มีมืดอีก เป็นบอกบ่ถูก เบิ่งดอกนี่ดอกแรกนะน้อง ขาต้องอยากเน่า ต้องอยากเริ่มเป็นแมง มื้ออื่นคือสิบ่รอดแมง ขาเรียบเบิดเนาะ โอ้ย ดีนะลูก แอบไปเบิ่งทัน อันเหลียวลงไปแต่ว่าอยู่ เพราะว่าอยู่สูงเติบนะ มันก็เลยเหลียวเห็นไกลได้นะพี่น้อง เลยเห็นขาวๆแวบๆ เออ มันดอกไม้ ให้มันดอกเห็ดเนาะวะ ต้องย่างไปจอบจักหน่อยเนาะ เอา ล้างไว้มันยาว เดี๋ยวไปตัดออกเอาเนาะ มันยาว เพราะว่าล้างให้พี่น้องเบิ่ง เก็บมาแล้วเนาะ ผู้ลางคนก็บ่กล้ากินเด้อ เห็ดแชมปิญอง เพราะว่ามันจะมีอันชนิดหนึ่ง มันกินบ่ได้เนาะ เห็ดแชมปิญองป่า แต่ว่ามื้อนั้นมันดอกบางดอกพี่น้อง บางดอกน้อยเนาะ บักนาว เปียกบักนาวนี่เอาไว้ในหม่องล้างมือล้างจาน เพราะหยัง เพราะว่าให้มันกลิ่นหอมหม่องล้างจานนี่เนาะพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนพี่น้อง เฮ็ดสุกไว้เด้อพี่น้อง ก็สิผัดใส่เนยไว้เนาะ ผัดใส่เนย หอม แต่ว่าคันผัดใส่เนยกับกระเทียม สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็สิผ่าเนาะ ครับ นี่พี่น้องนี่นะ เห็นไหมคะ เห็ดฟางเนาะ มันปล่อยเด้อพี่น้อง มื้อนั้นเห็ดอัน เอิ้นอีหยังอะ เห็ดอีหยัง เห็ดฟุตบอลเนาะ อันนี้เห็ดแชมปิญองเด้อพี่น้อง สีขาวคือกัน แต่ว่าคนละชนิดเด้อ เดี๋ยวสิบ่บอก อันนี้คือเห็ดแชมปิญองเนาะ แชมปิญองป่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันไปซื้อตลาดดอกมันน้อยกว่านี้อยู่ดอก เพราะว่าเขาปลูกเนาะ อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติเนาะ หอม อุ้ย หอมพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยว ตามจริงไม่ต้องใช้มีดก็ได้ บิบิลงโลดเนาะ ได้ยินเดี๋ยวบ่พี่น้อง โอ้ ตอนใหญ่เนาะ หาทัพพีกัน เนี่ยมันจะไหม้ ผ่อน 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 หอม หามันตัดโลดเนาะ เอาเห็ดสุกไปสิ น้องบ่เห็นในกระทะเนาะ สูงโพด โอ้ย หอม หอมทะลุจอคือจั่งเพิ่นว่าเนาะ ว่านำบ่พี่น้อง ผู้ใดเนาะว่าหอมทะลุจอเลย โอ้ ลูกจ้างอิสระบ่ได้อะเนาะ ดอกน้อยก็หักครึ่งโลดเนาะ หอมทะลุจอพี่น้อง บอกกันนะ โอ้ โน ไปมันหันไป เอามือ อัน หญ้าแม่แบกหญ้าแม่คัน คันเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง น้ำเห็ดออก เพราะว่าSL ผ่อนไฟไว้ให้น้ำมันออก จักหน่อยเนาะ แล้วก็บัดทีนี้ก็เคี่ยวเคี่ยวให้มันสุกเนาะ อันนี้ก็ไฟแฮงเนาะ ให้น้ำมันแห้งเนาะ เพราะว่าตอนนั้นตัดเห็ดอันไฟมันแฮงเนาะ พอผ่อนป๊อบ น้ำเห็ดออกพี่น้องเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่เห็ดแชมปิญองเนาะ เฮ็ดให้มันสุก นี่ขนาดบ่ได้ใส่น้ำเด้อ ใส่แต่เนยเนาะ ตอนแรกเปิดไฟแฮง มันก็สิไหม้ก่อนสุกเนาะพี่น้อง เพราะว่าSL ตัดลงใส่เทื่อละดอก เทื่อละดอก โอ้ หอมทะลุจออีหลี เข้าจอแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ก็เคี่ยวให้น้ำมันแห้งเนาะ ให้มันยุบ มันถ้าสุกดีเนาะ นี่ล่ะ เห็ดคือผักเนาะ คันเฮาเก็บมาแล้ว เฮาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำความสะอาด ถนอมไว้ บาดสิกิน เฮาค่อยเอามาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ หรือสิฟรีซไว้เนาะ แต่ว่าผักบางชนิดฟรีซไว้ก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าSLเคยลองแล้ว บางชนิดมันเปื่อยเนาะ มันเป็นจั่งใดบ่บอกบ่ถูกเนาะ เห็ดชนิดอันอิหยังอะ หญ้าหวาน หญ้าหวาน มันลวกแล้วเอาออกมากินจากช่องฟรีซเนาะ ใบมันเหนียว มันบ่กรอบคือจั่งกินสดเนาะพี่น้องSLก็เลยบ่เก็บหลายปีนี้ บ่ไปเก็บเฉพาะเฮาพอได้กินสดนี่นะ แต่ว่าช่วงก็บ่มีแล้วล่ะ เบิดแล้วล่ะ คันไปอีกก็คือสิแก่ บ่ฮู้มันสิมีบ่ แต่ว่าอากาศมันบ่แน่นอนมื้อนี้ อยากไปทางนั้นน่ะ ไปทางนี้เนาะ แต่ว่าย้านฝนตกฮำพี่น้อง บ่มีหม่องลี้เนาะ คันฝนตกฮำมาก็สิเป็นไข้หวัดอีกล่ะ I love you อีกล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ Hello everyone, this is champignon เนาะ แชมปิญอง Mark-Champignon เด้อพี่น้อง Mark-Champignon SL Lifestyle เอามาฝากอีกแล้ว ไปเก็บมาแล้วก็เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เหลืองเป็นตาน่ากินบ่พี่น้อง บัดทีนี้แซ่บ หอมหุยๆ เด้อค่ะพี่น้อง ส่ำย่างอะนะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้มันสุกแล้วก็เคี่ยวจนน้ำแห้งเนาะพี่น้อง เห็ดแชมปิญองเนาะ คันคนเฮ็ดบ่เป็นก็ว่าบ่มีรสชาติ บ่มีหยังเนาะ อันนี้เขาต้องเคี่ยว ผัดอันตะเนยเนาะ ใส่เกลือกับรสดีก็สุดยอดละ กินเล่นก็ได้เด้อนี่พี่น้องคะ แซ่บแล้ว ชิมแล้ว พอดี เฮ็ดไว้เลย แล้วก็ พร้อมเอาไปปรุงแต่งใส่ผัดใส่หยังก็ได้เนาะ รึสิกินจั่งซี้ก็ได้เนาะ รึสิไปผัดใส่หมูใส่ไก่แล้วแต่ รึสิเฮ็ดหยังค่อยว่ากันเนาะ แต่ว่าผัดๆ นั่นล่ะ เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ต้องผัดเนาะ เอาไปต้มบ่คือเด้อ สำหรับผัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแห้งเฮ็ดสุกแล้ว แต่ก็บ่ฮู้เด้อ คันใส่ต้มจืดก็สิหอมคือกันเนาะ บ่เคยเฮ็ดแบบนี้แล้วไปต้มจืด บ่เคย มีแต่ส่วนมากก็แบบดิบๆ เลยเนาะ ต้มจืดก็เลย นี่ค่ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นนำบ่ แซ่บบ่พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สิแบ่งอันเฮ็ดข้าวผัดเนาะ ใส่ข้าวผัดให้แฟนเนาะ ผัดใส่เห็ดนี่แหละ เห็ดแชมปิญอง เห็ดฟางนี่แหละเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่เนื้อไก่ ใส่ข้าวเนาะ ใส่ไข่นำจักหน่วยเนาะ ว้าย เบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใดมื้อนี้ กินข้าวผัดกับเห็ดฟางเนาะ เห็ด Mark-Champignon เอาละค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ หอมหุยๆ หอมหุยๆ เลยพี่น้องคะ <laughs> SL กะเฮ็ดมั่วๆ คือเก่าอะเนาะ เพราะว่านิสัย SL กะมีแต่อยู่เมืองนอกกะดัดแปลงเอาเนาะ อันของธรรมชาติ แห้งแล้วค่ะ ย้านไหม้ก้น <laughs> คนไว้จักหน่อย แต่ว่าปิดไฟแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันเย็นเนาะ รอให้มันเย็นก็สิเอาใส่ถุงหรือใส่กล่องไว้เนาะ แล้วก็สิแบ่งผัด เอ้า สิมาลาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องคะ SL สิมาลาพี่น้องแล้วเด้อ เพราะว่าสิไปเก็บดอกแคมาลวกกิน แต่ว่าฝนมันมืดมาจากทางสิไปละ ย่างไปเนาะ กะไปได้เห็ดมาก็เลยถ่ายเห็ดนี่ล่ะ เอามาสู่พี่น้องอีกคือเก่าเนาะ พี่น้องก็จะฟ้าวเบื่อเด้อ อันเลียตัวนั้นจมูกแว่งๆ SL เนี่ย เจอแมลงกัดต่อยเนาะ คนเฮาขยัน ขยันเฮ็ดขยันหาเนาะพี่น้องคะ ก็อยากมีกำลังใจจากเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชม อันผ่านบ้าน SL ก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง อันทักทาย SL จักหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้ SL Lifestyle Denmark นำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ เฮาก็อยู่ไปเรื่อยๆ ก็คิดฮอดหมู่ คิดฮอดพวก คิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็กราบลา ขอคนละไลค์ คนละเลิฟ เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดหยังก็กด กด กด ให้มีกำลังใจเนาะค่ะ พี่น้อง ว่านำบ่ เดี๋ยวตนจมูก SL แน่เด้อ ไปแล้วเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองก้าวหน้า กิจการงานเด้อพี่น้องคะ ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนเนาะ ร่ำรวยความรักลม รักใคร่ปรองดองพี่น้องทุกท่านก็ขอให้มีความสุข จาก SL Lifestyle ขออวยพรให้ทุกท่าน สู้สู้เพื่อชีวิตรอดอยู่ ไปด้วยกันเด้อพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ เลิฟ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 กับบาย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 คือเก่าละ เล่นเล่นเล่นคือเก่า ยายเฒ่าคนนี้ก็ขี้เล่นขี้เล่น ไปละค่ะ เว้าหยอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คิดฮอดเด้อ แซ่บขนาด